ถ้าถามว่าทำธุรกิจอินดีมยากไหม นกจะบอกแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจในระบบในวิธีการทำงานก็ว่ายากค่ะ แต่ถ้าสนใจแล้วได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการทำงานนะคะ ในระบบของเรานะคะ ของในบริษัทอินดีม ก็ว่าง่ายค่ะ ส่วนตัวนกก็ว่าง่ายนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามานะคะ ได้ศึกษาข้อมูล ได้ศึกษา บริษัทวิธีการทำงานของอินดีมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ เขาให้คุณไปผ่าตัดคนไข้นะคะ โดยที่คุณไม่ได้เรียนหมอมา คุณจะผ่าตัดคนไข้ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณอยากเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ถ้าคุณไม่ได้เรียนช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์มา คุณจะเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นครู อยากสอนนักเรียน แต่คุณไม่ได้เรียนวิชาชีพครูมา คุณก็ไปสอนนักเรียนไม่ได้ใช่ไหมคะ เหมือนกันค่ะ การที่เรากำลังมองหาธุรกิจหรืองานงานใด งานหนึ่งนะคะ ที่กำลังเราอยากที่จะเข้าไปเริ่มเข้าไปทำ แต่ถ้าเรายังไม่ศึกษาข้อมูล ยังไม่เข้าไปเรียนรู้วิธีการทำงาน เรายังไม่เข้าใจ เราก็ทำไม่ได้ค่ะ เราก็ว่ายาก ต้องเข้าไปศึกษาเรียนรู้ก่อนนะคะ ถึงจะทำงานงานนั้นได้ ไอ้ว่ายากนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่ ธุรกิจหรืองาน ที่เรากำลังที่จะเริ่มต้นทำ มันอยู่ที่ความคิดเราค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันยาก มันก็ยาก แต่ถ้าเราคิดว่ามันง่าย มันก็ง่ายนะคะ เราต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยน ใจเราค่ะ เปิดใจ เปิดรับโอกาสนะคะ ในสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มต้น เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ ถ้าเราใจเรากลัว เราก็ไม่กล้าคิดใช่ไหมคะ ใจเรากลัวเราก็ไม่กล้าคิดจะเริ่มต้นทำอะไร เราก็อยู่ที่เดิม แต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนความคิด เปิดใจให้ว่าง เปิดโอกาส ที่เข้ามาหาเรา เราก็เริ่มต้นทำธุรกิจได้ค่ะ เพราะวันนี้ไม่มีใครทำไม่เป็นนะคะ ไม่มีใครทำไม่ได้ นอกจากยังไม่ได้ทำ นอกจากยังไม่ได้เรียนรู้ศึกษา เราต้องเรียนรู้ศึกษาก่อนนะคะ ถึงจะทำธุรกิจนั้นๆได้ หรืองานงานใดงานหนึ่งได้ ก็อยากจะฝากไว้ให้คิดนะคะ